สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม LINE Rangers นะครับก็วันนี้นะครับผมก็ผมจะมาสุ่มกาชาให้ได้ชมกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นกาชาแบบพิเศษนะครับซึ่งก็ไปชมกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ ก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่าอันนี้คือจะบอกนะครับว่าไม่ใช่กาชาปกตินะครับผมแต่ว่าเป็นกาชาแนวนี้นะ เป็นตั๋วนะครับซึ่งตอนนี้ตั๋วนะครับผมก็มีอยู่ประมาณสามร้อยสามตั๋วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะใช้ได้แค่สามร้อยตั๋วเท่านั้นนะครับผม <coughs> ก็จะมาสุ่มทั้งหมดสามสิบครั้งให้ได้ชมกันนะครับซึ่งก็ได้เคลียร์รายละเอียดทั้งหมดของวันนี้ไปหมดแล้วนะครับผมซึ่งก็ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายพอดีนะครับผมก็รีบเคลียร์ ภารกิจทั้งหมดนะครับผมมาเพื่อสุ่มให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับอ้อแต่ลืมบอกไปอย่างนึงครับผมส่วน ส่วนที่ผมหายไปนะครับผมไม่ที่ไม่ได้ทำคลิปมาให้ดูชมกันนะครับเนื่องจากว่า รูบี้ของผม จะเปิดในเดือนของ วันที่หนึ่งนะครับผมไม่วันที่สามสิบไม่วันที่สามสิบนี้ ก็วันที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้มี รูบี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัว Ranger เนี่ยที่มีทั้งหมดนะครับผมก็ไปอยู่ใน ไอ ดี รองนะครับแล้วก็ ไอ ดี รองของผมเนี่ยได้เจ๊งลงไปแล้วนะครับก็คือ เครื่องมันเก่าเกินไปนะผมมันไม่สามารถรับข้อมูลใหม่ได้นะครับก็ตอนนี้ก็คือ โทรศัพท์เครื่องที่สองนิ่งเป็นผักไปแล้วนะครับก็ผมก็อัพได้อัปเกรดได้แค่โทรศัพท์เครื่องใหม่เครื่องเดียวก็คือ ไอ ดี แรกนะครับผมก็เลยไม่ได้อัพ รายละเอียดให้ได้ชมกันนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับการสุ่มกาชาในครั้งนี้นะครับก็มาดูกันนะครับผมว่าจะมี ตัวไหนบ้างนะครับผมที่ผมเอาไปทำแม็กได้บ้างนะครับผมก็คืออย่างเช่น <coughs> ถ้าเป็นตัวของเพนกวินนะครับผมอาจจะทำอาจจะทำแม็กได้นะครับถ้าเยอะพอนะครับผม ผมก็จะได้เอากบไปยัดแทนนะครับนะครับผมก็ไปชมกันเลยนะกันนะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องพิธีรีตองกันแล้วเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานกันนะครับ สามสิบ ครั้งเนี่ยก็น่าจะนานอยู่นะครับผมน่าจะเกินสิบนาทีอยู่นะ อ่าเดี๋ยวผมจะกดรัวๆกันแล้วกันนะครับผม โอ้โห ตัวอันต้าแทบไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่งมีตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่กระจอกมากเลยนะครับก็คือ เจมโมซาร์ทนะครับผม อ่ะไปต่อกันเลยนะครับ <coughs> สามสิบ ครั้งนี่ดูท่าทางจะนานนะครับผม อ่ะไปกันต่อเลยกันนะครับ อันนี้จะมาหาตัวที่สามารถทำเอาไปทำแม็กได้นะครับ ตามในรูปนี้แทบไม่เจอกันเลยนะครับผม ตัวของ แชมเปญนะครับผมยังขาดอีกห้าตัวนะครับผมก็คือทำไปแล้วเก้าสิบห้าตัวนะครับใน ใน พี ร้อยนะครับผมมันยังขาดอีกห้าตัวนะครับบางครั้งมันก็จะออกมาแบบว่า หนึ่งตัวกับหนึ่งตัวนะครับผมก็คือผลลัพธ์มันจะออกมาหนึ่งกับหนึ่งนะครับบางครั้งมันจะไม่ออกสองนะครับผมนั่นเองก็คือว่าผมก็ต้องอัพตัวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวแอริสนะครับผมแอริสนี่คือเป็นเทพแอริสที่เป็นหอกนะครับผมกำลังอัพอยู่นะครับผมอยากจะทำให้มันเป็นตัวเป็น พี ร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาเอาใจช่วยกันนะครับผม ก็ไปอีกแล้วนะครับผม ตัวใช้การได้มีแค่ตัวของ <coughs> บาร์บาร์บีคิวนะครับที่พอเอามาใช้ได้แต่ว่าถ้าเกียร์ไม่เจ๋งพอนี่อันนี้ก็เครียดหน่อยนะครับ วงเล็บนะครับผมว่าเป็นเกียร์เจ็ดดาวจะดีที่สุดนะ สำหรับท่านใดที่มีเกียร์หกดาวนี่ก็คือจ่อยหน่อยนะครับผมไม่สามารถเอาไปใช้งานได้นะ อันนี้สมัยก่อนครับผมเป็นเทพเป็นเทพสามตัวที่มีเทพแอลิสนะครับผมมีตัวของซูดนะครับแล้วถ้าผมจำไม่ผิดก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจสสิก้านะผมแต่จำอ๋อเจสสิก้าอาเทนานะครับตัวนั้นเป็นตัวที่เจ๋งนะครับผมสมัยก่อนนะแต่ว่าปัจจุบันใช้งานก็ถ้า เป็น max นะครับผมก็จะดีมากๆนะครับแต่เกียร์ต้องเป็นเจ็ดดาวเท่านั้นนะครับไม่งั้นไม่รอดนะ ส่วนตัวนี้ปัจจุบันไม่มีใครใช้แล้วนะครับผมเนื่องจากว่า ถ้าเทียบกับตัวของพวก มูล มูลกองเชียร์นะครับผมอันนี้จะคนละเรื่องแล้วนะครับเพราะว่ามูลกองเชียร์เนี่ยจะเป็นสาย support นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสายโจมตีนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันไม่แทบไม่มีใครใช้แล้วนะครับ ไปกันต่อยาวๆเลยครับผมตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบตัวนะครับผมเหลือยี่สิบห้าครั้งนะครับ ไปกันเร็วๆเลยแล้วกันนะครับผมอ่าตัวมาอีกแล้วนะครับสำหรับตัวของ อ่าเมื่อสักครู่มันเป็นตัวของ โคนี่มัธยมปลายนะครับผมก็คือว่าถ้าผมเอามาทำเป็น max นะครับผมก็ อาจจะแบบว่า อ่าเป็น max แล้วนะครับผมลืมไปบอกนึงจะบอกไปว่าถ้าผมเอามาทำเป็น พี ร้อยก็จะเยี่ยมมากๆเลยครับผมอย่างน้อยก็คือเป็นตัว ยันเท้าได้ของฝั่งศัตรูได้นะผมก็คือเอาไปทำเป็น พี ร้อยได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ถ้าสมมติเกิดว่าได้มาเรื่อยๆเนี่ยเอาไปทำ พี ร้อยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งมากนะแต่เน้นเอารูบี้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ไปกันเร็วๆเลยแล้วกันนะครับอ่าแอลิสมาแล้วนะครับผมแอลิสตอนนี้ของผมอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบแล้วนะครับตอนนี้ถ้าได้เยอะๆเนี่ยผมเอาไปทำ พี ร้อยได้สบายเลยนะครับผมส่วนตัวที่มันซ้ำๆกันเนี่ยผมก็ เคยจะเอาไปทำแบบ max ทั้งหมดสองตัวนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันคิดใหม่แล้วนะครับก็คือเอาไปทำเป็น พี ร้อยจะง่ายสุดนะครับเพราะว่าด่านที่เราเอาไปเล่นกันนะครับผมมันก็จะค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นแต่ข้อเสียของมันคือแร่มันสูงนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่ดีๆนะครับผมอย่างเช่น <coughs> ถ้าเป็นเกียร์หกดาวนะครับ ก็เอาใส่ไปเป็นอย่างเช่น ปืนนะครับผม เป็นปืน เป็น หมวกนะครับผม แล้วก็จะเป็น กระเป๋าก็ได้นะครับผม อันนั้นก็จะได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่นิยมเน้นลดแร่นะครับผม ก็คือเน้นโจมตีแบบว่าครั้งเดียวเอาให้ป้อมแตกเลยนะครับผม มันจะง่ายสุดนะครับ ตัวนี้ถ้าเอาไปทำ max ก็จะดีเหมือนกันนะครับผม ก็คือเขาจะทำให้ระยะ skill นะครับผม หรือความสามารถนะครับ ก็จะเพิ่มระยะเวลาออกไปนะครับผม ถ้า max นะครับ แต่วงเล็บว่าต้อง max เท่านั้นนะครับผม ไม่งั้นไม่รอดนะ เพราะว่าตัวของเขาเองถ้าไม่เก่งจริงก็คงจะไม่ค่อยมีใครนำมาใช้นะครับ แต่เมื่อสักครู่มี ท่านที่ผมไปตีนะครับผมเป็นต่างชาตินะครับ เขานำมาใช้อยู่นะ ก็น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้ได้ในบางเวลานะครับผม <coughs> เน้นนะครับว่าต้องเป็นเกียร์เจ็ดดาวเท่านั้นนะ ไม่งั้นไม่รอดครับ ไปกันต่อครับผม อ่ะมาอีกแล้วนะครับ อ่ะไก่ก็มานะครับผม ก็ว่าสองตัวนี้นะครับว่าจะทำแม็กอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องรอเวลานะครับผม เพราะว่า กบของผมมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงนี้กบแดงนี่ผมเอาไปอัพตัว <coughs> ตัวแอลิสหมดนะครับผม มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีใช้เท่าไหร่นะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับ อันนี้แนะนำนิดนึงก็คือ Dealer Sally นะครับผม ถามว่าเก่งไหม ตอบได้เลยครับว่าถ้าในสายบินทั้งหมดตัวนี้กระจอกสุดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างช้า เพราะว่าเท่าที่ผมดูมาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างช้าสุด โจมตีก็ไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดชอบก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม อ่า โคนี่ปฐมมาแล้วอีกแล้วนะครับ ก็เอาไปทำพีร้อยได้นะครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็ใช้เป็นพีร้อยอยู่นะ ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถเอาไปใส่ได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องใส่เกียร์ให้มันลดแร่นิดนึงนะครับผม แต่ว่าค่าเลือดเนี่ยก็ต้องใส่ให้บ้างนะ ไม่งั้นมันจะตายไวนะครับ ไปกันต่อเลยครับผม เหลืออีก ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ อันนี้จะไปไวๆหน่อยนะครับผม <coughs> เพราะผมกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อกันนะครับ เพราะว่าผมสะสมไว้จนถึงปลายเดือนพอดีนะครับผม แล้วก็ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเวลา สองทุ่มของวันที่ ยี่สิบเก้า คือวันนี้นั่นเองนะครับผม ยี่สิบเก้า เดือนเก้านะครับ อ๋อ หลุดมานะครับผม หลุดมานิดนึงนะ ไปต่อกันเลยครับ อันนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าจะทำตัวของเทพซุดเนี่ยเอาไปเป็น พี ร้อยดีไหมนะครับ เพราะว่า อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะไปยืนในป้อมได้นานแค่ไหนนะครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นตัวที่ <coughs> เหมือนกับหนังหน้าไฟนะผมก็คือรับบาทาของชาวบ้านนะครับ แต่ข้อเสียของเขาคือ โจมตีช้ามากนะครับ ข้อดีของเขาสมัยก่อนก็คือ ยืนแล้วทำให้ฝั่งศัตรูนะครับผมลดการโจมตีลง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลดการโจมตีหรือว่าลด ค่าพลังป้องกันของเขานะผมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครนำมาใช้แล้วนะครับ ก็ต้องไปรอดูกันนะครับผมว่าถ้าผมทำไป พี ร้อยจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือตัวเก่าๆทั้งหมดนะครับผมที่แบบว่าไม่ไม่ไม่น่านำมาใช้นะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวที่น่านำมาใช้ก็จะเป็นพวก เอ่อเมื่อสักครู่เป็นมูลเม็กซิกันนะครับผมหรือมูลซันเชสนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาไปทำ พี ร้อยได้เหมือนกันนะครับ อ่าก็ ไปกันต่อนะครับเหลืออีกสิบแปดครั้งนะครับผม <coughs> โคนิมิโกะนะครับ สมัยก่อนมีคนใช้กันเยอะนะครับผม สมัยนี้ไม่ค่อยมีใครนำมาใช้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าดีไหม skill ของเขาดีมากนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่าเกียร์เจ็ดดาวดีไหมหรือเปล่านะครับผม ก็คือถ้าเมีมีเกียร์เจ็ดดาวใช้ก็นำมาใช้ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีลบอมตะ มีลบผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูอะไรประเภทนี้นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับเกียร์ที่ใช้ด้วยนะครับผม อัศวินหมากรุกนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่แบบว่ามีแล้ว นะครับผม แต่ว่ายังกลัวอยู่นะครับว่าเอาไปใช้ดีไหม ผมได้ไปถามเพื่อนหลายๆท่านดูนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้สามารถจัดการสายบินได้จริงนะครับ เพราะว่าความสามารถของเขาก็คือจะมีบวกพลังโจมตีนะผม ไม่แน่ใจว่า สองร้อยห้าสิบ หรือว่า สองร้อย นะครับผม ก็ถามว่าดีไหมดีจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวของอย่างเช่น <coughs> เป็นสายธาตุมืดนะครับ ก็จะเป็นอย่างพวกแซลลี่อะไรประเภทนี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกมูนเบสบอลหรืออะไรอ่ะถ้าไม่ใช่ไม่แน่ใจครับผม จะเป็นมูนฮอกกี้หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวพวกที่แบบว่าสายธาตุมืดเนี่ยจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าไม่มีสายมืดเลยใช้ตัวนี้ได้ไหมใช้แทนกันได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เทพเหมือนตัวสายธาตุมืดนั่นเองนะครับ ก็พวกนี้นะครับผมถ้าผมได้มานะครับก็คือ เดี๋ยวว่าจะจะเอาไปขายทิ้งทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้าตัวไหนที่คิดว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็จะใช้นะครับ แต่ถ้าตัวไหนคิดว่าใช้ไม่ได้ชัวร์ๆก็จะเอาไปเป็นวัตถุในการ บวกตัว Ranger นะครับ หรือไม่ก็ขายทิ้งนั่นเองครับผม เพื่อที่ว่าจะได้เอาพวกแร่ต่างๆไปใช้ใน งานต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะผมผมไม่ได้ดูนานแล้วนะครับว่ามีตัวเจ็ดดาวหรือเปล่าเอ้ยว่าตัวว่าตัวเก้าดาวหรือเปล่านะครับก็คือถ้ามีก็ใช้งานได้นะครับ เห็นมีคนหลายๆท่านเอามาใช้อยู่นะครับผมแต่ว่า ผมจำ skill ของเขาไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือถ้าจำได้เมื่อไหร่เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเผื่อบางทีถ้าจำได้จะเอามาบอกนะครับผม นี่คือตัวเก่าทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่มูลตั้งแต่เบาตัวใหม่มาแล้วผมเป็นตัวเก่าทั้งหมดเลยนะ ไปกันต่อเลยครับผม โอ้ซ้ำนะครับอันนี้ฟักทองซ้ำมานะผม ก็จะเอาไปบวกเป็นสองร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับคือตัวไหนที่ซ้ำบ่อยๆผมจะเอาไปบวกเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับผม อาจจะไม่ได้ใช้กบอันต้านะครับแต่ว่าจะใช้ตัวของเขาเองแทนนะครับผมเพราะว่ามันเปลืองกบนั่นเองนะครับ เหลือสิบสี่ครั้งนั่นเองครับผมตอนนี้ ตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ เมื่อก่อนนะครับตัวนี้มีหลายๆท่านเคยนำมาใช้อยู่นะผมเตียวหุยเนี่ยตัวดีมากๆเลยนะครับเอาไว้สำหรับตีสำหรับสายบินนะครับผมซึ่งพอโดนโจมตีบ่อยๆเข้านะผมเขาก็จะสะท้อนการโจมตีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย จะมีแค่เฉพาะ ท่านที่อยู่แบบว่าสายล่างๆนะครับผมคือตั้งแต่ทองนะครับผมตั้งแต่ทองเงินทองอะไรประเภทนี้ครับผมที่แบบว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มนะครับก็จะมีนำมาใช้อยู่บ้าง แต่ถามว่าปัจจุบันใช้ไหมก็ไม่ค่อยเห็นใครนำมาใช้นะครับโดยมากจะเป็นพวก กัชชาแมนนะครับผมไม่ก็เป็นพวกของ <coughs> เอ่อริวกะโอโตคุนะครับผมถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นพวก นักเลงผมจำชื่อไม่ได้นะผมไม่แน่ใจว่าชื่อชื่อริวหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับตัวนั้นจะเป็นพวก สายสะท้อนการโจมตีนะครับผม อันนี้ทำคลิปอันนี้มาเพื่อที่แบบว่าจะให้คุณผู้ชมได้ดูโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็คือเก็บไว้ตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเหมือนผมหรือเปล่านะครับที่แบบว่าเก็บให้ดูจนปลายเดือนเลยนะครับผมแล้วมาใช้ครั้งเดียวเนี่ยครับ มีตัวพูดตรงๆครับผมมูลซานเชสเนี่ยดีนะ ก็เดี๋ยวต้องรอต่อไปนะผมว่าผมจะได้ทำเป็นตัวแม็กหรือเปล่านะครับสำหรับตัวของเอ่อ อันต้าแม็กนะครับหรือไม่ก็ถ้าอนาคตข้างหน้ามันเป็นไปได้ผมก็จะทำเป็นตัวของ Hyper Max นั่นเองนะครับผม แต่ตัวอื่นๆเนี่ยที่ผมได้มานะครับผมก็จะเป็นตัวที่แบบว่าสมัยก่อนพอนำไปเล่นได้แต่ปัจจุบันไม่มีใครนำมาเล่นแล้วนะครับ มูลซานเชสยังมีคนนำมาเล่นอยู่นะครับผมอันนี้แนะนำไว้นะครับว่าสามารถนำมาเล่นได้อยู่นะ อันนี้เร่งรัดเวลาให้เลยนะครับผม เพราะไม่งั้นมันจะนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อเอานะครับผม และที่แน่ๆนะครับก็คือผมได้ แคป หน้าปกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบว่างงๆนะครับผมว่าทุกครั้งที่เวลาผมเอามาเล่นทีไรเนี่ยทำไมบางครั้งหน้าปกมันไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ใช้ไปหมดแล้วนะครับ แต่เพิ่งนึกได้นั่นเองครับผม ก็ตัวเก่าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เรื่องนะครับผม ถ้าเป็นตัวที่ได้เรื่องจริงๆ คือเป็นตัวอันต้าเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เหลือเก้านะครับผม ตอนนี้ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะครับ <coughs> ผมตั้งใจเอาไว้ว่าจะให้เป็นสิบนาทีนะครับผม แต่ดูท่าทางมันสามสิบครั้งนะครับผม มันก็ต้องมีเกินกันบ้างนะ ยังดีนะครับที่มันไม่ได้แบบว่าออกตัวละครทั้งหมดสิบตัวนะครับ ออกทีครั้งละหกตัวนี่ก็ถือว่าพอไปได้นะครับผม อ้อ <coughs> ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะ ยังมี ยังมีบางท่านนะครับผมนำมาใช้อยู่นะ ความสามารถนี้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ผมให้ดูนะครับผม ผมขอไม่อธิบายนะ แต่ผมจะบอกว่า skill ไหนที่มันใช้ได้เรื่องนะครับผม อ่ะ skill นี้นะครับ ทำให้ชะงักนะครับผม <coughs> skill เนี้ย ถามว่าดีไหม อันนี้ผมให้ดูใน ใน ใน ในของ hyper เลยนะครับผม ถ้าเป็น ultra เนี่ยมันจะอยู่สิบวินะครับ ถ้าเป็น hyper มันจะอยู่แค่เจ็ดวิ ตัวนี้ยังมีคนนำมาใช้อยู่บ้างนะครับผม เพราะว่าเมื่อเขา stun ทีเป็นสิบวิเนี่ย โอกาสที่ฝั่งเราจะได้เปรียบค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดู skill นิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าทางระบบทำ skill ไว้หรือเปล่านะครับ อ่า สิบสอง นะครับผม สิบสอง วินั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ความสามารถอื่นนี่ผมยังไม่เห็นนะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้ผมไม่ได้มี skill พอจะให้เห็นได้นะครับผม เพราะว่า ultra กับ hyper เนี่ย มันจะต้องรอก่อนนะครับ โอ้โห ไม่มีตัวที่นำมาใช้ได้เลยนะครับ สำหรับรอบนี้ อ่า ยังมี ยังดีนะครับ ที่มูซานเชสกลับมาอีกรอบนึงนะครับผม อนาคตข้างหน้านี่ผมกะเดาเอาไว้นะครับ คาดเดาเอาไว้ว่าอาจจะใช้กบแดงนะครับผมในการทำแม็กให้เขานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีกบแดงมากพอนะครับผม ผมเอาไปลงกับตัวของแอริสค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ต้องรอกันก่อนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรอ จะรอหรือไม่รออันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ อ่าเพิ่งออกมาตัวแรกนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้จะออกมาตัวกากๆเพียบเลยนะครับผม ตัวนี้ตัวตัวตัวตีดีมากนะครับ สมัยก่อนที่ผมเจอนะ ตัวนี้ตีแดงมากครับผม <coughs> ไม่ใช่ skill นี้นะครับ แต่เป็น skill สองครับผม ตีแรงมากนะครับ กระเด็นถอยหลังดีมาก แต่ค่าเลือดไม่พอนะครับผม โดนตีตบโป้งเดียวหายเลยนะครับ แรงจริงครับ ดีจริง ลบอมตะได้จริงครับผม ข้อเสียอย่างเดียวคือเลือดไม่พอนะครับ เลือดน้อยมากนะครับ สมัยก่อน <coughs> คุณวีระนนท์หรือว่าคุณ สุภดิษฐ์นะครับผมเมื่อก่อนเมื่อก่อนนั้นที่เขาได้มาครั้งแรกนะครับ ผมเห็นเขานำมาใช้อยู่นะครับ ก็อันนั้นถือว่าในยุคนั้นนะครับผมเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของตัวเขานะครับ เพราะว่า ถ้ามีตัวช่วยที่ดีนะครับผมตัวนี้จะเทพมากๆ แต่ข้อเสียอย่างเดียวครับก็คือ เลือดเขาน้อยนะครับ ก็ต้องให้หลายๆตัวเอามาช่วยไว้นะครับ ไม่งั้นเขาก็ตายไวนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะคือ เขาเป็นตัวสายที่ยืนระยะใกล้นั่นเองครับ เป็นตัวล่อเท้าได้ดีมากครับผมตายไวมากครับ แต่ว่าโจมตีแรงครับผม ถ้าจะให้ดีต้องใช้คู่กับพวกของ <coughs> บาวดุริยางนะผม อันนั้นผมเผลอไปเรียกว่าบาวกองเชียร์นะครับผม อันนั้นไม่ใช่นะ มันเป็น มูลดุริยางนั่นเองนะครับ อ่าเหลือสี่ครั้งเท่านั้นนะครับผม อ่าไปกันต่อเลยครับ โคนี่กองเชียร์สมัยก่อนดีมากนะครับ เป็นตัวที่ดีมาก เป็นตัวขี้โกง ผมเกลียดเขามากนะครับ แต่ปัจจุบันไม่มีใครใช้แล้วนะครับผม <coughs> แล้วก็ไม่กี่วันมานี้นะครับ ก็มีหลายๆท่านถามผมเข้ามานะครับว่า ตัวมูลก็ไอ้โคนี่กองเชียร์ยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับผม ก็ต้องดูอีกนะครับว่าเราใช้เกียร์อะไรนะผม ถ้าเกียร์เจ็ดดาว อันนี้ต้องวัดต้องมาลองวัดใจกันนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยค่าเลือดไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามีอมตะช่วยเขาได้ก็ค่อนข้างดีนะครับผม เพราะว่า skill ของเขาเนี่ย จะย่นระยะย่นระยะการโจมตีนะผมลดระยะการโจมตีของศัตรูได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าแทนที่เขาอยู่ระยะ skill ของเขานะผมมันอยู่ไกลนะครับ <coughs> เราก็ทำให้ skill ของเขาตัดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ สมมติว่า skill ของเขา สมมุติว่าเป็น ความสามารถของ ชินจังแล้วกันนะครับผม สมมุติว่าชินจังเนี่ย เขาเคยโจมตีได้นะครับ ในระยะของเขาที่ อ่ะสมมุติว่าเอาง่ายๆครับแล้วกันนะครับผม ตีใหม่ สมมุติว่าเป็นของผมเนี่ย ลดระยะการโจมตีครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่ว่าผมจะตีเขาในระยะไกล เหมือนกับว่าผมตีได้เข้าไปลึกกว่าเดิมนะครับ มันก็จะตีแรง และผมก็จะตีเขาได้ง่ายใกล้ขึ้นนั่นเองนะครับผม ลดระยะการโจมตีของฝั่งของฝั่งเรานะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่าแทนที่เราจะตีเขาในระยะไกลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างเช่น สมมุติว่า ชินจัง ผมใช้ในของเขาในระยะประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับผม มันก็จะตีได้อีกประมาณเป็น ห้าร้อย นะครับผม อะไรประมาณนี้นะ จากค่าที่ผมเดาเอานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้เลยนะครับผม ตัวนี้เมื่อก่อนดีมากนะครับ กันศัตรูด้วยด้วยด้วยหินได้ค่อนข้างดีนะครับผม เป็นยุคแรกๆที่ใช้แท่นที่ใช้หินนะครับผมมารับการโจมตีแทนนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครใช้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวอ่อนมากแล้วก็เป็นตัวที่ตายค่อนข้างไวง่าย ตายไวมากๆนะครับผมก็เลยไม่มีใครใช้แล้วนะครับอ่าแชมเปญมาอีกแล้วนะครับผม ผมจะเอาไปทำเป็น พี ร้อยนะครับ ขาดอยู่อีกประมาณห้าตัวพอดีนะครับผม น่าจะพอดีแล้วนะ ขาดอีกสองครั้งเท่านั้นนะครับ ก็จะครบกำหนดของคลิปนี้นั่นเองนะครับ อ่า ผีจีนมาแล้วนะครับผม ผีจีนผมเคยทำ พี ร้อยแล้วนะ เอ้ยผมเคยทำเป็น เอ่อ master แล้วนะครับผม หรือว่ามาร์ทนั่นเองครับผม มาร์ท max นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับผม อ่า โมซานเชสมาอีกแล้วนะครับผมอ้าวไม่ใช่บูบาริสต้านะครับผม ก็ถ้าเอามาเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าผมจะทำ max อยู่นะครับ ก็ <coughs> มันมันสามารถทำให้ฝั่งศัตรูโจมตีระยะเราไม่ค่อยได้นะนั่นเองนะครับ <coughs> หยุดยั้งการยกเลิกนะครับผม สมมติว่าฝั่งศัตรูเขายกเลิกความสามารถของเรานะครับ เราก็ไปเปิดให้ความสามารถของเราใช้การต่อได้เป็นเวลาหกนาทีหกวินาทีนะครับผม แล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าศัตรูจะโจมตีเราได้ในระยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ลดการต้านทักษะของศัตรูนะครับผม ก็คือลดต้านนะครับผม จากสมมุติว่าศัตรูตั้งเอาไว้นะครับผม สมมติว่าเขาตั้งโล่ไว้ร้อยไว้ร้อยยี่สิบนะครับ มันจะเหลืออยู่แค่หกสิบนั่นเองนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเปลี่ยนจากธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนั่นเองนะครับ ถามว่าดีไหม <coughs> ถ้าใครที่แบบว่าเจอธาตุแสงบ่อยๆนะผมเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ธาตุแสงจะไร้ผลทันทีครับผม เป็นเวลาสิบวินาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะผม มันจะไม่ใช่ลบอมตะนะครับ แต่เป็นลบ buff ของศัตรูนะครับผม อะไรที่ศัตรูเขา buff กันอยู่นะครับ มาฝั่งเรานะ เพื่อที่ buff ของตัวเขาเอง เพื่อที่จะมาโจมตีเรา จะถูกล้างเกลี้ยงเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็ไปรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือสิบสามตัว ผลสุดท้ายแล้วมันจะเหลือแค่สามตัวนั่นเองนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะมีอีกแต่ผมคงไม่ได้ทำให้ดูแล้วนะครับผม อ่า รอบสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมีให้ดูนิดนึงครับผม ก็คือมีคนถาม มีหลายๆท่านถามมานะครับ ว่าตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ตอบได้เลย ปัจจุบันไม่รอดนะครับ <coughs> เพราะว่าตัวของเขาเองนะครับ ตายง่ายมากครับผม ผมเคยทดลองเอามาเล่นในคลิป เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะผม เอามาให้ดูนะครับ ตายอย่างไวครับผม skill ของเขาค่อนข้างช้านะครับ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับผม อ่า นี่นะครับ ปัจจุบันระยะรอ skill สิบห้า วิ ตัวปัจจุบันนะครับผมอย่างอย่างไกลสุดเลยนะประมาณสิบสองวินาทีนะครับแต่อันนี้สิบห้าวินาทีตอบได้เลยครับว่าไม่ทันได้งานได้ใช้งานนะครับผมตายก่อนนะ ส่วน skill นี้ที่เป็น barrier นะครับผมยกเลิก ผลลัพธ์ด้านลบนะครับผม อันนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะผมเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่หน้านี้นะไม่สามารถบอกได้นะครับว่าระยะ skill ของเขา อยู่ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่บอกได้เลยครับว่าปัจจุบันไม่มีใครใช้แล้วนะ ก็กลายเป็นตัวกากของเกมไปแล้วนะครับ อ่ะก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับรอบนี้นะ ก็ขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้เข้ามาทำคลิปตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับผมก็คือไม่มี ไม่มีตัวนะครับผมอย่างแรกไม่มีตัวนะอย่างที่สองคือคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำคลิปไหนลงมานะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านก็คือทำคลิป แข่งๆกันมานะครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยคือผมก็คิดไม่ออกนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามีหลายๆท่านที่แบบว่าสุ่มตัวมาแล้วได้นะครับผมแต่ของผมเนี่ยคือมีรูบี้จำกัดนั่นเองนะครับผมอันนี้ไม่ได้ว่าช่องอื่นนะครับแต่แค่พูดถึงช่องผมเฉยๆว่า รูบี้ของผมเนี่ยครับผมมันมีจำกัดนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้เติมเงินนั่นเองครับผมพูดบอกตอนนี้เลยนะครับว่าตอนนี้ผมจนมากครับผมก็คือ พูดแบบ เอาตลกฮาๆเลยนะครับผมเรียกว่าเกาะแม่กินนะครับผมตอนนี้คือเกาะแม่กินนะค่าข้าวคือเกาะแม่เลยนั่นเองครับผมเงินก็แล้วแต่แม่จะให้นั่นเองนะครับ ก็คือผมก็อยู่บ้าน ดูแลบ้านธรรมดานี่นะครับก็คือไม่มีเงินใช้นั่นเองนะครับผม อีกอย่างคือปากหมากับแม่เอาไว้เยอะนะครับผมก็เลยแม่เลยไม่ค่อยให้เงินใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับ <coughs> ก็หมดไปแล้วยี่สิบห้านาทีนะครับผมก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับกับการอธิบายแล้วก็ สุ่มตัวให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมสุดๆนะครับผมฝากกดกัน subscribe กันเยอะๆหรือว่ากดติดตามกันเยอะๆนั่นเองครับผมผมก็อยากให้ครบ หนึ่งพัน ท่านเร็วๆนะครับผมผมจะได้แบบว่ามีรายได้เข้ามาบ้างนะครับผมก็ขอบคุณมากในเวลาที่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมบ๊ายบายขอบคุณมากครับ